หลังจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้ไฟตลาดมูโนะหมู่ 1 ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 11 คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก รวมถึงบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน 649 หลัง ล่าสุดมีการรายงานว่า ขณะนี้มีผู้รับเหมาในการสร้างบ้านเรือนของประชาชนจำนวนทั้งสิ้น 15 ราย ซึ่งทางจังหวัดได้ตกลงให้ผู้รับเหมาทำสัญญากับเจ้าของบ้านจำนวน 75 หลัง ส่วนอีกหนึ่งหลังเจ้าของบ้านอยู่ในระหว่างการดำเนินการโอนโฉนดที่ดิน ที่ทางอบต.มูโนะได้รับการมอบหมายจากทางการจังหวัด จะเป็นผู้ควบคุมการดูแลการจ่ายต่อเงินเป็นงวดๆตามสัญญาที่เจ้าของบ้านได้ทำกับผู้รับเหมาไว้ โดยจะมีการจ่ายเงินในการสร้างบ้านแต่ละหลังที่ทางเจ้าของบ้านได้ทำสัญญาไว้กับผู้รับเหมา แต่ละรายมีตั้งแต่ 5-7 งวด ซึ่งแต่ละหลังจะใช้เวลาในการก่อสร้าง 4-5 เดือนจึงแล้วเสร็จ นายพีรนันท์ หัตถกิติกร เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.มูโนะและนายอัฟนันยีดิง ผู้ช่วยช่างเขียนแบบอบต.มูโนะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการควบคุมดูแลการสร้างบ้านของผู้รับเหมาทราบว่า บ้านส่วนใหญ่ของชาวบ้านเป็นผู้เลือกแบบแปลนเอง จากกรมโยธาธิการและผังเมืองที่เป็นผู้ออกแบบให้ ในการสร้างบ้านหลังใหม่ทดแทนหลังเก่า เป็นแบบแปลนในลักษณะ 1 ชั้นครึ่ง มีจำนวน 73 หลัง ส่วนอีก 3 หลังจะเป็นแบบแปลนบ้านในลักษณะขนาด 2 ชั้น นอกจากนี้จากการตระเวนตรวจสอบการสร้างบ้านหลังใหม่ทดแทนหลังเก่าของชาวบ้าน มีผู้รับเหมาทยอยการก่อสร้างเป็นรูปเป็นร่างแล้วจำนวน 10 หลัง ซึ่งแต่ละหลังมีขนาดกว้าง 4 เมตร ยาว 14 เมตร ที่ได้ลงเสาเอกเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 และต้องหยุดการก่อสร้างไประยะหนึ่ง เนื่องจากต้องมีการทำสัญญากับผู้รับเหมาใหม่ อย่างไรก็ตามคาดว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านี้ บ้านเรือนของชาวบ้านตลาดมูโนะจะเริ่มมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้น